โอเคนะครับ กิจการเนี่ยมียอดขายเชื่อ 75,000 บาท นะครับ อันนี้คือยอดขายของกิจการนะลูก 75,000 บาทนะครับ โดยกิจการเนี่ย ก็ทำการประเมินค่าเผื่อหนี้สงสัยจะ จงใจจะจูด <laughs> ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 1% ของยอดขายเชื่อนะครับ 1% ของยอดขายเชื่อ ดังนั้นเราต้องทำการคำนวณก่อนนะครับ โอเคนะครับ 75,000 1% โลก เดี๋ยวคุณเคยคิดเลขก่อน 75,000 1% 750 นะครับ ดังนั้นค่าเสื่อมราคานะครับ750 บาท เดบิตหนี้สงสัยจะสูญนะครับ เสร็จแล้วก็เครดิต ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ เสร็จแล้วอย่าลืมคำอธิบายรายการนะครับ ปรับปรุงบัญชีหนี้สงสัยจะสูญ อันนี้เนี่ยนะครับเป็นวิธีการคำนวณจากยอดขายนะครับ คือไม่ต้องสนใจเลยลูก นะครับ ไม่ต้องสนใจเลยว่าจะยังไงจะมีข้อมูลอะไรยังไงนะ เราคำนวณได้เท่าไหร่เราบันทึกได้เลยนะครับ